สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง อ่ะเมื่อกี้นี่กะ แม่ครัวก็ออกคลิปของ อาจารย์แจ่มใสออกไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นเด่นลางมา โอ้รู้สึกว่าเลข อ่าอยู่ในช่องแม่ครัวนี่สูตรล่างรู้สึกว่าจะค่อนข้างแม่นมากเนาะค่ะหลายงวดแล้ว อ่าหลายคนจะรอคลิปสรุปแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันที่สิบสี่เด้อแม่ครัวสิสรุปคือมืออื่น แม่ครัวจะสรุปคลิป บนล่าง เนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ครัวสิสรุปครั้งเดียวเพราะว่ารอล่อหลายอาจารย์ล่อล่อหลายสำนักที่จะเดินทางเข้ามายังบ่ทันฮอดก็มีหรือว่าฮอดแล้วบ่ทันลงก็มี เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อวันที่สิบสี่แม่ครัวสิสรุปคลิป มื้อนี้สิบ สิบสองบอกให้สิบสามมื้อนี้สิบสามละพี่น้องมื้ออื่นเด้อ อ่ะใจจดใจจอตลาดหลายคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลายคนใจจดใจจอ <coughs> เพราะว่า อ่ะ ปลดทุกข์ให้หลายคน อ่ะปลดหนี้ให้หลายคนเนาะค่ะสำหรับคลิปสรุปแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะก็ขอบบุญขอบคุณที่ อ่า เอฟ ซี ผู้ข้อติดตามผู้รอติดตามคลิปสรุปแม่ครัวหรือว่าอาจารย์เซียนใดๆที่ส่งเข้ามาในช่องแม่ครัวเนาะ แม่ครัวก็ขอบบุญขอบคุณแล้วก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับอาจารย์หรือว่าเซียนต่างๆหรือว่าสำนักใดก็ตามที่ส่งตัวเลขเข้ามาในช่องแม่ครัว อ่ะเห็นว่าแม่ครัวมีความสามารถ เอาตัวเลขของท่านไปเผยแพร่ได้กะ แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกทุกท่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ วันพระกับจาก ทำบุญแล้วแม่ครัวกะ อ่ามี มีพี่น้อง เอฟ ซี ร่วมทำบุญมากับแม่ครัวครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งที่โอนเข้ามา อ่าในบัญชีแม่ครัวอีกห้าร้อยบาทสาธุเนาะค่ะคุณแมวนี่แหละชื่อเพิ่นจักเพิ่นอยู่อำเภอใดจังหวัดใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอนเข้ามาในบัญชีแม่ครัวห้าร้อยบาทอ่ะก็สาธุเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ที่อยากทำบุญยังรอน้ำจิตน้ำใจของพี่น้อง เอฟ ซี อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยังรอ ยังรอการอ่า น้ำใจพี่น้องคุณทรัพย์ก็ยังหลายที่ยังบ่ศาลาปูก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะมื้อเช้านี้แม่ครัวกะโมทนาน้ำปู ห้าพัน ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท แม่ครัวโมทนา จ่ายค่าอิฐปูนหินทรายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท อันนี้แม่ครัวเป็นอ่า โมทนาไปมื้อเช้านี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะสาธุ ผู้มีผู้บ่มี ผู้ท่านมาแล้วกับขอบบุญขอบคุณและก็สาธุผู้บ่ทันได้เฮ็ดก็ย่อมือนำก็สาธุได้บุญนำกันคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับอาจารย์ ที่ส่งตัวเลขเข้ามาส่องแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ วันนี้เปิดตัว โอ้เพิ่นอดบ่ไหวเพิ่นว่าเพิ่นอดใจบ่ไหวดอกแม่ครัวเพิ่นว่า ให้ลงน้ำแน่ว่าซั่น อันนี้ เปิดตัวใหม่อีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันอดใจฟังแม่ครัวเว้าบ่ได้ดอกว่าซั่นเพิ่นว่าผู้เฮ็ดบุญกะเฮ็ดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะอยู่ซ่องแม่ครัวนี่ เออผู้ ผู้เลขเขาแล้วบ่อยากได้เงินก็มีโอ้ยจะแม่นโมทนาสาธุนำเพิ่นแน่เด้อว่าซั่น อันสำหรับอาจารย์ อาจารย์ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าให้เฮ็ดบุญนำแน่ อยากร่วมบุญนำเพิ่นว่า เลขตัวนี้ เพิ่นให้มีสายาว่า นายใหญ่สั่งมา นายใหญ่ สั่งมา เอา เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขชุดนี้ ว่ามาแต่ไสบ่มีบ่บอก เพิ่นบ่ประสงค์ออกจุดตำแหน่งพิกัด เพิ่นสั่งให้บอกว่านายใหญ่สั่งมาว่าซั่น โอ้แม่ครัวกะเพิ่งจะมีว่านายใหญ่สั่งมาเนี่ยโอ้ยขอบบุญขอบคุณสาธุเด้อ อ่ะแม่ครัวก็จะเริ่มมีนายใหญ่เข้ามาและเด้บาดนี้พี่น้อง อันนี้ เป็นเลขที่มาจากไหนยังไม่รู้ แต่เพิ่นบอกว่าให้เป็นนายใหญ่สั่งมา เพิ่นอยากร่วมบุญนำเฮา สาธุเป็นจังบุญแน่เด้อ ขอบบุญขอบคุณนายใหญ่ วิ่งบน บ่คือหมู่ละเด้อพี่น้องเด้อ บ่คือหมู่ละเด้อบาดนี้ เพิ่นว่างสุดสามโตสุดเงินเต็มกระเป๋า เพิ่นว่างชุดเงินเต็มชุดนี้คือชุดเงินเต็มกระเป๋าไว้ไว้พี่น้อง อันนี้เปิดตัวใหม่เด้อนายใหญ่สั่งมาพี่น้อง อันนี้ คือชุดนายใหญ่สั่งมา น่าเล่นมากพี่น้อง เพิ่นจะมีสุดลางให้แค่ อืม พี่น้อง บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ซ้ำให้เน้นสองคู่บนกับสองคู่ล่างกับสองคู่ พี่น้อง เอา ชุดนี้นายใหญ่สั่งมา วิ่งบนแปดกับเก้า จับคู่สุดสามตัวเงินสุดเงินเต็มกระเป๋าเด้อพี่น้องเด้อ เก้าแปดสาม ศูนย์แปดสาม หกศูนย์สาม ห้าแปดสาม สองตัวบนแปดสามกับศูนย์สาม อันนี้คือบนพี่น้อง ส่วนล่าง ฟันมาสองตัวสองตัวมาตัวสองกับหก จับคู่มีสองสามสองห้า หกสองและหกเจ็ด เน้นที่ สองสามกับหกเจ็ดเอา พี่น้อง เป็นจังไดเลขนายใหญ่เฮา ถ้าบอกมาเข้าเบิงสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแม่ครัวว่าน่าติดตามน่าสนใจ เพราะว่าหยัง ตัวเลขหน่อยตัว แล้วก็ชนกันกับหลายๆอาจารย์พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ หกเจ็ดนี่ แปดสามศูนย์สามนี่ส้นกันกับจานเตี้ย ศูนย์สามพี่น้อง หกศูนย์สามส้นกันกับจานเตี้ยแน่นอนแม่ครัวว่า จานเตี้ยบึงกาฬเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอสำหรับใบนี้เป็นคลิปแรกของนายใหญ่สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อ เอามักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวเนี่ยเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณผู้กดไลค์ขอบคุณผู้กดแชร์ ขอบคุณทุกทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้กับแม่ครัว คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ